สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้พาเข้าสวน cactus นะคะ เรามาสำรวจดูว่าน้องๆยังอยู่ดีหรือเปล่า เราต้องมาจับดูนะว่าน้องแข็งอยู่ไหม อ่าอันนี้แข็งโป๊กเลยนะทุกคน อันนี้เป็นแมมนะคะ แมมมิลาเลียขนนก นะคะสวยมากเลย อันนี้ดอกดอกมีสีชมพูแล้วก็สีขาวนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แมมแมมมิลาเลียเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นขนนกเหลืองเห็นไหมคะ อันนี้สีขาวอันนี้สีเหลืองนะ โอเค ก็ตายไปเยอะเลยจ้าทุกคน ตายไปเยอะเลย แล้ววันนี้มี น้องแมมมิลาเลียนะคะ ออกดอก เดี๋ยวเราไปดูดอกกันนะคะ แมมมิลาเลียขนนก เหลืองนะคะทุกคน อันนี้ ออกดอกแล้ว ดีใจจังเลย ออกหลายดอกแล้วค่ะทุกคน ก็จะมีดอกที่ยังไม่บานแล้วก็ดอกบานนะคะ ส่วนต้นนี้ เขาน่าจะมงลงอ่ะทุกคน มงลงหมายถึงว่าเขาจะมีดอก เนี่ยแซมขึ้นตรงนี้แล้วก็เป็นวงกลมอ่ะเขาเรียกว่า น้องมงลงนะคะทุกคน ต้นนี้เป็นสีขาวนะคะ ดอกเป็นสีขาวค่ะต้นนี้ ก็คือ เลี้ยง cactus แต่ได้ยีราฟนะคะทุกคน ทำไมถึงบอกว่าเป็นยีราฟเพราะว่าเขายืดหาแดด น้องหิวแสงนั่นเองนะคะทุกคนดูดิดอกสวยใช่ ดอกน่ารักมากเลยจ้ะทุกคน วันนี้บานทั้งหมดสี่ต้นนะคะ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะ ต้นนี้นะคะมี มีดอกสามมีสามดอกนะคะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะทุกคน เป็นสีขาวออกดอกทั้งหมดสามดอก แล้วก็ น่าจะมี ข้างในด้วยนะคะทุกคนสวยๆน่ารัก เลี้ยงจนออกดอกเลยค่ะ กระถางนี้จะมีทั้งหมดสองต้นนะคะ สีขาวเหมือนกัน จำได้ว่ากระถางนี้ซื้อมาประมาณห้าสิบบาทเนี่ยทุกคนตัวนี้ห้าสิบบาท ต้นนี้ก็ออกสามดอกเหมือนกันนะคะ เป็น สีชมพูนะคะ เป็นสีขาวแล้วค่ะสีสีขาวแล้วก็สีชมพูละเลื่อ ตรงขีดดอกเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะข้างในเป็นสีขาวนะคะต้นนี้ออกดอกสามสามดอกนะคะ นี่ค่ะจะให้ดูว่าเขามีขีด เขาเรียกว่าสีชมพู ขีดชมพูเข้มนะคะอันเนี้ย อันนี้เรียกขนนกเหลือง ดอกออกแล้วสีสีนี้สวยมากค่ะทุกคนจะเป็นสีชมพูเข้ม
สีนะคะ
เข้มมากเลยค่ะทุกคนสวยดอกบาน จริงๆน้องแอบบานไปหลายดอกแล้วนะคะเนี่ยอันนี้คือบานแล้วก็เหี่ยวนะคะเหี่ยวไปประมาณ สามสี่ ดอกแล้วจริงๆต้นนี้บานเยอะนะทุกคน แต่เช้านี้อ่ามาให้เห็นแค่ดอกเดียวนะคะ แล้วก็จะมีบานอีกเห็นไหมคะข้างในเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่นะคะ จะบานอีกทั้งหมดสี่ดอกนะคะอันนี้เป็นแมมมิลาเรียขนนกเหลืองดอกสีชมพูเข้มนะคะทุกคนออกไปทางม่วงๆนะคะ วันนี้ก็บานทั้งหมดสี่ต้นนะคะทุกคน แล้วก็ น้องก็จะแบบว่าไม่กลมนะคะเพราะว่าเราไม่มีแดดเนาะ แต่น้องก็อุตส่าห์บานนะทุกคนดูสิ งอออกมาแล้วตอนแรกคิดว่าจะตายแล้วเนี่ย เนาะอันนี้คือบานนะคะแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะทุกคนน้องตายไปแล้ว นี่นะคะ ต้นนี้ทุกคนเสียใจ เนี่ย น้องตายไปแล้วทุกคนน้องตาย สาเหตุมาจากอะไรถ้าแบบนี้จะจะเป็น รากเน่าอ่ะทุกคนมันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เรากะรดน้ำไม่ ไม่ค่อยถูกเพราะว่าแดดไม่มีแดดไม่แดดไม่ครบตามชั่วโมงเขาอ่ะก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ภายใต้โรงเรือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้แดดมันน้อยมันก็เป็นแบบนี้พอเรารดน้ำเยอะๆมันก็เลยเน่าอ่ะทุกคนอันเนี้ยน้องไปดาวแล้วนะคะ น้องไปดาวแล้วแต่เพื่อนๆน้องยังอยู่นะคะทุกคน โอเคนะคะวันนี้ก็มาอัปเดต กระบองเพชรนะคะหรือ cactus ว่าบานกี่ดอกกี่ต้น ตายไปหนึ่งนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้แพรรี่มีอาร์ Channel ด้วยนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย